ที่ทุกคนเคยได้ยินข่าวไปว่าจะมีพระเอกชักกลางกองถ่ายก็คือเป็นกองเราเนี่ยแหละค่ะ สักพักน้องเขาก็แบบปากเบี้ยวแล้วก็ชักแล้วก็หงายท้องไปเลยน้องเขาบอกว่าเหมือนเขาโดนผีผีเข้าอย่างเงี้ย
เอ่อ
ที่ทุกคนเคยได้ยินข่าวไปว่าจะมีพระเอกชักกลางกองถ่ายก็คือเป็นกองเราเนี่ยแหละค่ะก็คือเอ่อตอนแรกเนี่ยได้น้องขุนชานนท์มาเล่นก่อนที่ที่จะรับไม้ต่อเป็นพี่แจ๊คแล้วพอดีว่าในคิวนั้นน่ะน้องเขาป่วยอะค่ะก็เลย
ครับ อืม
เอ่อทีมงานเห็นแล้วว่าน้องเขาตาลอยๆแล้วก็สักพักน้องเขาก็แบบปากเบี้ยวแล้วก็ชักแล้วก็หงายท้องไปเลยทางเราก็เลยเอ่อ
ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนเพราะว่าตอนแรกก็ให้โอกาสน้องว่าน้องหายทันไหมแต่คิดว่า
ตัดสินใจเปลี่ยนเพราะว่า อืม
เดี๋ยวถ้ากลับมาแล้วมีปัญหาด้านสุขภาพอีกอะค่ะก็เออแต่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 คุยกับน้องแล้วน้องเขาน้องเขาบอกว่าเหมือนเขาโดนผีผีเข้าอย่างเงี้ยค่ะใช่
เอ่อ
คืออยากเปลี่ยนเปลี่ยนพี่แจ็คเป็นอีกบทบาทหนึ่งด้วยอะค่ะใช่
เออ
ก็พอทราบเรื่องก็ทางทางละครทางทีมหนังเขาก็ติดต่อมา แล้วก็ด้วยความที่อาริยาฟิล์มเป็นเป็นทีมที่เคยทำงานด้วยกันแล้ว แล้วก็ก็เลยทำให้ทำให้ คุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ แล้วก็พอพอรู้ว่ามีประเด็นตรงนี้ก็ ก็ บทน่าสนใจด้วย ผมเอาจริงๆผมไม่ทราบเรื่องเลย ผมแล้วผมก็ตอนที่เขาโทรมาติดต่อให้มาเล่นเนี่ยก็เขาก็เล่าแค่เบื้องต้น แล้วก็อ๋อทราบว่าเป็นใคร แล้วก็แต่ผมก็ด้วยความที่พอเป็นเพื่อนกันด้วยอ่ะก็เลย
แกมองกลาง
ก็เลยแบบค่อนข้างเป็นห่วง ผมว่าไม่มีการแทนกันเออผมว่าผมมาผมมารับบทเป็นอาทิตย์
อืม
เพราะฉะนั้นก็ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีการแทนกันเกิดขึ้น
แล้วมันต้องปรับเปลี่ยนไหมอะเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นเข้ากับตัวเรามากกว่าตัวเขา
มีมีนิดหน่อย มีนิดหน่อยแต่คุยกับทีมงานก็คือเขาอาจจะปรับบางฉากที่ดูมีความเป็นเป็นแจ็คมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็มีการอัปเดตบทกันตลอด
เรารู้สึกกดดันไหมแบบว่ามันคนพูดว่าเรามาแทนมาเสียบแทนอย่างเงี้ยมาเสียบแทนคนเก่าแล้วบางคนก็เออ
เออ
มันจะใช่หรือเปล่า
ผมผมไม่ได้กดดันเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่ามันก็เป็นมันมันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของนักแสดงอยู่แล้วที่ที่เวลาจะรับรับแสดงเรื่องใหม่ก็เราก็ตีความตัวละครของเราออกมาในแบบของความเป็นแจ็คอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจว่าที่ที่ผ่านๆมามันเป็นยังไงเรามาแล้วก็เหมือนเป็น new start มากกว่า
มันมีเรื่องเล่าหลายอย่างกับกับว่าเออที่เขาชักแล้วมันเกิดจากเรื่องอาถรรพ์ในกองหรือเปล่าหรือมันเกิดจากเรื่องอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
บทบาทอะไรอย่างเงี้ย แล้วเลิกเออ
เอาเป็นว่าผมไม่ทราบแล้วกันว่าว่ามันจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่เนาะแต่ว่าเราพอเราได้มีโอกาสในการทำงานก็ถือว่าเป็นบทบาทที่มันน่าสนใจอะแล้วมันน่าสนใจมากจริงๆพอเห็นบทแล้วรู้สึกว่าแบบ อยากเล่นอยากเล่นมากๆ
แล้วสุด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ